ถามเหอะ มึงเป็นคนหรือเป็นสุนัขวะ เป็นคนหรือเป็นสุนัข สุนัขบางตัว มันยังมีจิตสำนึกนะ มันยังมีจิตสำนึกนะ เขาให้ข้าวมันกิน มันรู้จักนะ เหมือนสุนัขบางตัว หรือสุนัขหลายตัว ที่มันได้เงินจาก YouTube เพราะคอนเทนต์ลุงพลไม่ใช่เหรอ คอนเทนต์ป้าแตนไม่ใช่เหรอ ที่มึงมีเงินแดก มีเงินยัดไส้ทุกวันเนี่ย มีเงินช้อปปิ้ง กูถามหน่อย เงินที่มึงมีแดกทุกวันเนี่ย เพราะไม่ใช่คอนเทนต์ลุงพลป้าแตนเหรอ
เดือดกลางดึกค่ะ ช่องใหญ่ของจำปาดง โดนสาเหตุจากโดนโจมตีเรื่องหาว่าตั้งตู้รับบริจาคบ้าง ตั้งต้นกฐินเพื่อเรี่ยไรเงินจาก FC บ้าง หรือตั้งต้นกฐินเพื่อเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเองบ้าง หาว่าสร้างแลนด์มาร์คขึ้นมาเพื่อสร้างองค์ปู่เพื่อจะเก็บเงิน FC เพื่อจะร้องหาเงินบริจาค เดี๋ยวพอจะสร้างห้องน้ำก็หาว่าจะเอาเก็บค่าห้องน้ำอีก จนช่องใหญ่ทนไม่ไหวออกมาโต้ตอบบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ เต๋าเวอจิเนียร์ แชแนล2 ติดตามข่าวไปกับเต๋าค่ะ
ลองดูซิว่าสักเดือนหนึ่งไม่เอาคอนเทนต์ลุงพลไปพูดเลยเนี่ย กูอยากจะรู้จังมึงจะเอาอะไรแดก คอนเทนต์ที่พวกมึงเล่นกันทุกวันเนี่ย เงินที่พวกมึงได้กันเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนกันเนี่ย คอนเทนต์ลุงพลหรือเปล่าวะ คอนเทนต์ที่พวกมึงมาด่าเขาเนี่ย เขาช่วยพัฒนาชุมชน ช่วยวัดวาอาราม มึงก็เอาไปเล่น หรือมันยังมีเปรตยังเหลืออีกเยอะใช่ไหมในพื้นที่แบบเนี้ย เดี๋ยวกูจะช่วยส่งไปให้มันเกิดได้เกิดไวกว่านี้อีก ให้มันไปผุดไปเกิดได้ไวกว่านี้ด้วย ใช่ไหม เล่นกันเนี่ยฮะ พอไม่ได้มีตัว ไม่มีห่าอะไรจะเล่นแล้ว ผมไม่เคยเข้าไปดูด้วยซ้ำไป แม้แต่ YouTube ที่อยู่กับเรา ผมยังแทบไม่มีเวลาไปดูเลย วันๆน่ะ แม้แต่คลิปตัวเองยังไม่มีเวลาจะลงด้วยซ้ำไป ไม่มีเวลาจะถ่ายคลิปให้ FC ได้เห็นด้วย ไอ้ภูผาชัยวันๆมันอยู่ตรงไหนบ้าง ภูผาชัยมันอยู่ในจุดไหน เขาทำทุกอย่างกันอยู่บนเนี้ย เขาทำเพื่อชุมชนนะเฮ้ย เขาทำเพื่อชุมชน เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ถ้าตรงนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วมันสมบูรณ์มีนักท่องเที่ยวหรือมีอะไรที่เข้ามา ชาวบ้านมีรายได้ไหมมีร้านค้าเกิดไหม ใครที่เปิดรีสอร์ทกูถามหน่อยมันมีรายได้จากจุดนี้ไหม เพราะ FC มาพักเขาต้องพักที่รีสอร์ท พวกมึงได้อีกเท่าไหร่ พวกมึงแฝงตัวเข้ามาน่ะ ที่จะมาทำนู่นทำนี่เนี่ยเยอะแยะ ใช่ไหม บางคนแฝงมาเป็นจะมาทำรีสอร์ทจะมาซื้อที่จะมาเช่าที่ทำรีสอร์ท กูถามหน่อยถ้าไม่มีองค์ปู่ปริจิตรไม่มีลุงพลป้าแตน มาบุกเบิกตรงนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะลุงพลป้าแตนนำองค์ปู่ปริจิตร มาบูรณะจนสมบูรณ์ณจุดนี้ กูถามหน่อยมันจะมีหมาตัวไหนมาทำรีสอร์ทที่ตรงนี้บ้างวะ แต่ก่อนกูไม่เห็นเหี้ยใครมาเลยไม่เห็นหาอะไรมาเลย ที่ตรงเนี้ยนะ แม่มึงเป็นป่ามันอ่ะ ไม่เห็นมาเลย แต่ก่อนกัดกันอยู่แม่งกัดกับ อยู่กกอกนี่กัดที่หายหมด กัดจนเขาอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่เขากลัวนะ ไม่ใช่เขากลัว แต่เขารักษาน้ำใจของชาวบ้านคนเดียวกัน แต่ชาวบ้านเดียวกันเสือกไม่รักกันเอง พวกมึงไม่รักกันเองแล้วใครมันจะรักวะ ถามหน่อย ไม่รักกันเองแล้วใครจะรัก คิดแต่อย่างเดียว สมองหมาปัญญาควายทุกวันทุกวันจิตใจตมต่ำตมสุดๆแล้ว เหี้ยจะไม่มีอะไรจะเหี้ยแล้ว ระยำจนไม่มีอะไรจะระยำแล้วคนอ่ะ วันไหนอันไหนมึงไม่รู้มึงโทรมาหากูดิมึงโทรมาถามเฮ้ยไอ้ภูผาชัยกูถามหน่อยไอ้ต้นกฐินมันมายังไงไอ้ตู้บริจาคมันมายังไง กูถามหน่อย แล้วกูถามกลับด้วยนะ แล้วพวกมึงเก่งจริงพวกมึงมีเงินแดกกันทุกวันนี้มีเงินซื้อกินมีเงินใช้หนี้มีเงินช้อปปิ้งกันนะ กูถามหน่อย ไม่ใช่เพราะคอนเทนต์ที่พวกมึงเอาเขามาด่าเลย พวกมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อสังคมบ้าง พวกมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อ ชาวบ้านบ้าง ไม่ใช่เพราะลุงพลป้าแตนเลยเนี่ย ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ให้เห็นเนี่ยมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ย ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานที่เขาทำทำทำแม่มึงทำทุกวัน ทำจนไม่ได้หลับได้นอนทำจนไม่ได้แดก พวกมึงไม่เคยเห็นเหี้ยอะไรเลยมันวันอ่ะ เห็นอะไรขึ้นแม่มึงเล่นเห็นอะไรขึ้นมึงด่า สัตว์จะเกิดเป็นสัตว์ คิดบ้างนะสมองอะนะ อย่าให้กูได้กระชากเส้นผมออกจากหัวนะ
ค่ะ นี่ก็เป็นความอดทนอดกลั้นของยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ที่จำปาดง จนสุดจะอดทนแล้วนะคะ ที่ออกมาพูดแบบนี้เพราะว่าไม่ไหวค่ะ โดนทุกวันไม่ว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาก็โดน จากฝั่งตรงข้ามที่วันๆไม่ทำอะไรเลย เอาแต่จ้องกัดจ้องฟ้องจ้องร้องเรียน
ผมถามหน่อย มันทำเหี้ยอะไรกันบ้างวันๆน่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องราวขึ้นยังพื้นที่กกอก พวกมึงกล้าเล่นกับกูไหมว่าพวกมึงไม่ได้กินเล็กกินน้อยกัน พวกมึงยื่นทุกบาททุกสตางค์กัน พวกมึงกล้าเดิมพันกับกูไหม ยังต่ำอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ เพราะเงินมันเป็นตัวล่อใจไง เพราะจิตใจมันได้แค่นั้น จนมันแตกระแหงกันไป เห็นไหม มันเริ่มกัดกันเอง มันเริ่มแตกกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้แหละ สุดท้ายแม่งฟ้องกันไปฟ้องกันมา ฟ้องกันเองอีกต่างหาก เห็นไหมล่ะ โว้ <laughs> คนบางคนน่ะได้เงินจากคดีน่ะไม่ใช่น้อย กลัวเขาจะไปกินหน้ากินหลัง สุดท้ายแม่งฟ้องกันเอง ว้าว very good ไม่อยากพูดถึงนะ เอามาเอาเรื่องไอ้เล่นไอ้ผ้าป่ากับไอ้ตู้ไม้นะครับ ตู้ไม้ที่เอาไปวาง ผมเคยพูดเรื่องนี้ครั้งหนึ่ง ตู้ไม้ที่เอาไปวางตรงนั้น ผมจะบอกให้ มึงฟังกูชัดๆนะ ฟังไอ้ภูผาชัย กูไม่ได้สนหรอกว่าพวกมึงจะกูไปเล่นหรือเอากูไปแฝนเหี้ยอะไร กูไม่เคยสนใจ เพราะกูไม่เคยให้ค่า กูบอกแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวกูไม่เจ็บ กูไม่ได้สนใจพวกมึงหรอก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวกูเจ็บ คนที่พวกมึงรักที่สุด มันจะเจ็บยิ่งกว่ากูอีกเป็นร้อยเท่า จำไว้ เอาแล้วนะครับ ตู้บริจาคที่พวกมึงเล่นคำก็บริจาคไม่มีเหี้ยเลย มันไม่ใช่ตู้บริจาค ไม่ใช่ตู้รับบริจาค ตู้ไม้นั้น ฟังชัดๆนะ ตู้ไม้ใบนั้น เขาเอามาตั้งไว้เพื่อนางรำ นางรำที่มีการรำจาก FC แล้วแต่ใครจะอนุโมทนา 5 บาท 10 บาท มันไม่ใช่ตู้ของป้าแตน แต่ตู้ใบนั้นสำหรับนางรำเท่านั้น สำหรับนางรำ
ก็อิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ อยากติดตามรับชมรับฟังมากกว่านี้ก็ต้องไปที่ช่องภูผาชัยแชนแนลนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเต๋าเวอจิเนียร์ แชแนล2 ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมยังไม่ได้เอาไปหยอดให้เขานะ มี FC ท่านหนึ่งบอกว่า แอดชัย พี่ร่วมหยอดตู้นั้นน่ะของนางรำ 3,000 บาท